เดี๋ยว ขอพร
เหมือน
แฟนเธอไม่มาเหรอ
ไปทำงานค่ะวันนี้
ทำงานเลยเหรอ
ค่ะ
สาธุโมทนาด้วยมีความสุขความเจริญเธอไม่ได้ขายอะไรไม่ใช่เหรอ เสวยสุข
สวยสุด
สามีเลี้ยงโคตรโชคดีเลย
อยู่วัด
แบมืออย่างเดียว สิ้นเดือนส่งมาแล้วกัน ไม่ต้องทำอะไรสาธุสาธุสาธุโชคดี
ยังเอาไปทริปแสวงบุญกับเราด้วยนะคะ
เหรอไปทุกที่
ทุกรอบเลยค่ะ
ไปทุกเที่ยวเลยเหรอ
เจ้าค่ะ
เออใช้ได้เว้ย
แฟนพันธุ์แท้ค่ะ
จองแล้วนี่
จองแล้ว
ไปแล้วจองแล้วเรียบร้อย
อันนี้บ้านไหน
อันนี้บ้านที่ขายกาแฟ
บ้านขายกาแฟ
แฟนเธอเหรอ
อันนี้คนเล็กค่ะ
อันนี้ลูกชายคนเล็ก
เหรอทำไมผิวมัน
ลูกหนู
สวยงามขนาดนี้
อันนี้คนเล็กของหนู
เรียนขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกเอ้ย
แน่ใจวันเล็กอะ
ได้มหาวิทยาลัยชอบอะไรชอบอะไรมหาวิทยาลัยอะไร
ชอบอะไรบอกหลวงพ่อดิ
ไม่รู้เลย
ฮะ
พูด
ยังไม่รู้
ยัง
ดังๆพูด
ค่ะ
ไม่รู้ชอบวิทย์ชอบศิลป์
ดัง
ก็ชอบพวกคณิตเลยครับ
คณิตเหรอ
สำเร็จ
ขอให้เป็นนักวิทยาศาสตร์เลย
อะไรอ่ะ
ขอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ยากขอให้เข้าได้
ด้านคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น วิทยาศาสตร์ทุกแขนง คณิตแบบไหน
เข้าไปได้มันเรียนไงก็ได้
แบบเครื่องยนต์ฟิสิกส์หรือว่าเคมีหรือว่า ชีวะ
ๆบอกหลวงพ่อที่พูดดัง
ได้ทุกอย่าง
ชอบแบบไหน
ได้อยู่
ทุกชนิดเลยขอให้ใช้สมองหน่อยใช่ไหม ขอเป็นด็อกเตอร์เว้ยอันนี้มันสงสัยมันจะ
สาธุ
เขาชอบพวกวิจัยอะไรต่างๆใช่
ชอบเรียนเหรอ
ชอบวิจัยหลวงพ่อ
ชอบวิจัยออกมาอะไรต่างๆชอบวิจัยนู่นวิจัย
วิจัยได้เจ๋งเลยใช่ไหม
ชอบคิด
นี่
วิเคราะห์เหรอ
ชอบวิเคราะห์วิจัย
ไอ้ประดิษฐ์ไอ้ ระบบไฟฟ้าแบบ
เขาบอกเขากำลังคิดให้คนตัวใหญ่
ได้เปล่า คือไฟฟ้าแบบว่า ทดแทนพลังงาน อันนี้ก็นักวิทยาศาสตร์เหรอ
ยายพร
ไม่ใช่ช่างไฟฟ้าพ่อ
ไฟฟ้าต้องไปหา อะไรก็ได้ที่แบบว่า ไม่ต้องเสียค่าไฟแล้ว ใช่ป่ะ เอ้ยมันท้าทายเขาทำได้นะเมืองนอกอ่ะ ใช่ป่ะ
ไปจอมไหน
ไปคิดนะจะได้เท่หน่อยว่าจะได้มั่งคั่งร่ำรวย
ไป
สาธุ
ปวช
มีลูกกี่คน
ไปเรียนปราจีนใช่ไหม
ๆสองคนค่ะ อีกคนหนึ่งที่หนูบอกมันชอบบู๊อะเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ไปเรียนที่ไหนปราจีน ก็ปวชปวสไปเรียนที่ปราจีนเนี่ย
พี่มันเหรอ
พี่มัน
พี่คนนี้ครับ
แล้วเป็นไงไปสอนพี่ป่ะ
สอน
กลัวเรียนยาก
<laughs> พี่บอกมึงไม่ต้องมาสอนกู
ไม่ยากหรอก
เหรอ มันไปคิด
มันจะยากตรงไหนวะ
ธุรกิจอะไรให้มันทำเดี๋ยวไอพี่ชายอ่ะ
ยาก
มันจะไปทหารวันที่ 1เนี่ย
มันจะยาก
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ค่าหนังสือไม่ยาก
ก็มาขอ
จับได้แล้วเหรอ
เขาไปสมัครค่ะ
สมัครครับ
เขาอยากเป็นเองเหรอ
ทหารอากาศครับ
ค่ะเขาอยากเป็น
อ๋อดีดีดีเดี๋ยวมันออกมามันจะเป็นคนดี
เขามาขอ
จบวิศวะมาแล้ว
พระหลวงพ่อไป วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันออกมาเป็นคนดีมันจะมีระเบียบวินัย
อ๋อคนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะคนนั้น
อืม
เขาจะไปทหารเขาบอกไหนพระที่หลวงพ่อให้มาอยู่ไหนจะคล้องไป
เออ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 
เพราะว่ามันก็คล้องไป
อ๋อ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
นั่นแหละนะ
<laughs> บอกที่บอกจะสมัครนะ
ใช่ค่ะ
สมัครไปแล้วเหรอ
สมัครแล้วไปวันที่ 1เนี่ย
สมัครแล้ว
อ๋อสาธุ
แต่มันยังไปบู๊อยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เรียกกลับมาบอกจะพามาหาหลวงพ่อก็ไม่มา
ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวมันเข้ากรมแล้วมันจะดี
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะไปกับพวกผู้ใหญ่
ค่ะ
พวกหัวหน้าเขาจะให้มันเป็น
ค่ะ
ผู้คุมอะไรของมันเนี่ยมันชอบออกแนว
ค่ะ
พวกครูฝึกครับ
เป็นแนวบู๊
เป็นผู้ช่วยครูฝึกหลวงพ่อ
ชอบบวย
ตอนแรกอะเขาบอกว่าเขาจะมาปฏิบัติธรรมพอเขาชวนไปทำงานมันไปแล้วมัน
ออก ให้มันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันไปทหารก่อนเดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันก็จะมีระเบียบวินัยมันจะรู้ว่าโลกใบนี้ต้องมีระเบียบวินัย
เลย ค่ะ มันคอยจะบู๊แต่กับแม่เนี่ยหลวง
อ๋อ
เงาะ
ดีละดีเดี๋ยวมันก็ดีแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้20 ขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นักวิทยาศาสตร์นะอย่าลืมโปรเจกต์นะเว้ยเข้าใจเปล่า
แล้วนั่นดอกไม้ใครดอกไม้
สาธุ
นี่ของน้องกัน
ของน้องตาลเอาเสียดอกไม้
เป็นไง นี่ไฟฟ้ากำลังเหรอ
ค่ะพรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์
จะไปสัมภาษณ์ครับ
ไฟฟ้ากำลังเหรอ
ครับ
สาธุ
กินอะไรวะลูก
คลอดออกมาโลเดียวเองหลวงพ่อนะ
หลวงพ่ออายุ15
ถูกไปเริ่มเทิมเลย เป็นหัวหน้า
ก้มลงเปิดไป
ศูนย์วิจัยนาซาเว้ย มันเด็กดีใช้ได้
แม่เขาก็ตัวเล็ก
อย่าบอกนะเลี้ยงลูกได้ทั้งข้าวใหญ่ขนาดนี้
มากับพ่อแม่ได้ก็แสดงว่าใช้ได้เจริญรุ่งเรือง แล้วไปสัมภาษณ์ที่ไหนอ่ะ
สัมภาษณ์ที่ ลุ
พระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระจอมเกล้าค่ะ
ขอก็ได้อยู่แล้วนี่หุ่นแบบนี้เขาชอบอยู่แล้วหุ่นนึงลุย
โอ้ไปที่นั่นเลย
แล้วอะไรเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟกำลังเหรอ
ไฟฟ้า
หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์แบบว่าไอไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
นั่งลงก็ได้นั่งลง
ไฟฟ้ากำลัง
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับเนี่ย
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
เหรอ
กำลังต้องเลือกตอนเข้าก่อน
เข้าไปแล้วไปแยกอีกทีหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวไปแยกสาย
แต่ชอบกำลังมากกว่าเหรอ ดีละดีละ คิดเองเด็ด ให้มันแบบ ให้มันเป็น พลังงานที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรเลย ใช่ปะ
คิดได้ก็ทีนี้ครับ
คิดได้ยัง
เริ่ม
เริ่มเดี๋ยวเขามีโปรเจกต์ใช่ไหม ถ้าเขามีโปรเจกต์พยายามทำอะไรก็ได้ให้เป็นการที่ประชาชนต้องใช้ไฟฟ้าโดยที่ฟรี ให้ได้เลยจะเป็นไฮโดรเจนก็ได้จะเป็นลมก็ได้จะเป็นแสงอาทิตย์ก็ได้ เป็น เขาเรียกแล้วเป็นมอเตอร์อะไรใช่ไหมที่มันนั่นแหละโอ้ย อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะถ้าไฟฟ้าถ้าเพราะมนุษย์ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ป่ะ เทสลา อ่านบ้างมั้ย
ครับ
เขาใช้อะไรไม่รู้นะมันไม่ต้องใช้สายเลยนะแล้วก็ฟรีด้วยเป็นพลังงานฟรีด้วย ใช้ได้ เรียบร้อย แล้ววันนี้มาทำอะไร
มาขอพรหลวงพ่อ
ขอพรหลวงพ่อครับ
สำเร็จอยู่แล้ว
ไปใกล้
ยิ้มยิ้มหน่อยบอกว่าอาจารย์ ผมฟังให้ดีนะ อาจารย์ ผมจะทำให้สถาบันนี้ดังให้ได้ เขาใช้ป่ะถ้าเขาถามนะ ผมทำสถาบันนี้ให้ดังให้ได้ถ้าถามว่าผมชอบอะไร อนาคตผมจะเป็นอาจารย์ที่นี่แหละ เข้าใจป่ะอย่าลืมนะ ผมจะทำให้เด็กมันฉลาดให้ได้เข้าใจไหมเขาก็เลยโอ้ยบุคลากรมันใช้ได้เว้ย มันจะมาช่วยเขาเรียกว่า กอบกู้แล้วก็ช่วยทำให้สถาบัน แบบเจริญรุ่งเรืองเขาต้องการคนมีวิชั่นเข้าใจป่ะ มันก็จะถามใช่ไหม เรียนนี่ไปทำอะไรไปทำหากินครับ โอ้ยบอกว่ากระจอกเว้ย อาจารย์ผมก็อยากจะสร้างคนผมจะเป็นทีมงานของสถาบันนี้เพื่อจะปลุกให้เด็กนักเรียนทั้งหลาย มีคุณภาพ สร้างผลผลิตที่เกินกว่าชาวโลกเขาเบเฮ้ยโมไปก่อนเข้าใจป่ะเนี่ยสาธุบอกผมก็จะเป็นอาจารย์ด้วยเลยแหละ เขาก็อาจจะชอบเธอก็ได้ เฮ้ยมันมาช่วยกันหน่อยเว้ยอาจารย์มีอะไรสั่งผมได้เลยนะนอกงานในงานผมทำได้หมด ก็ทำได้ไหมหรอ
ทำได้ไหม
ชอบอยู่แล้วจิตอาสาใช่ไหม
ใช่เขาชอบเป็นจิต
อาจารย์ผมจิตอาสานะหุ่นผมใหญ่นะอาจารย์ ผมไม่ท้อนะ นั่นแหละสาธุโชคดี เรียบร้อยไปได้
หลวงพ่อ จะเอาอันนี้
ถวายแล้วถวายแล้ว
ให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อจำน้องคนนั้นมาได้ไหมคนที่เป็นออสติกอะน้องมาแตวอะ
อ๋อ
ที่มาขอพรหลวงพ่อตอนนี้เขาดัง
ไอมาแตวเหรอ
ใช่ที่มากับแม่วันนั้นไงหลวงพ่อ
ที่ว่า
คนไหนวะ
เนี่ย
ที่ทำเพลงใน TikTok อ่ะ
แล้วก็ดังคนเข้าไปดูเต็มเลย
อ๋อมันดังแล้วเหรอ
ดังแล้วไปได้ไปร้องเพลงกับพี่เบิร์ดด้วย
ไอมาแตวเหรอ
ใช่ที่บอกว่าอยากไปออกคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ด
ไอที่บอกว่าพี่เบิร์ดจะต้องไปเชิญมันขึ้นเห
ใช่
ใช่
รอ
ใช่เนี่ย
ใช่
เธอรู้จักมันเหรอ
หนูเป็นแฟนคลับเขา
อ๋อเป็นแฟนคลับมันเหรอ ไอมาแตว
เนี่ย
โอ้มันดังใหญ่แล้วนี่ว่า
เนี่ยพูดแค่นี้เองดังได้อยาก
ดังแล้วเปล่า
ดังค่ะดังเป็นไวรัลเลย
เหรอ
ค่ะ
ไอมาแตว
เนี่ย พูดแค่นี้อยากรู้พี่เบิร์ด
ที่มันบอกว่ามันอยากจะให้พี่เบิร์ดชวนมันขึ้นเวที
ใช่คือคอนเสิร์ตด้วย
แล้วไอพี่เบิร์ดชวนมันไปยังไม่รู้
นั่นไงพี่เบิร์ดก็อยู่ข้างๆอ่ะ
ไอพี่เบิร์ดอยู่กับมันเหรอ
เอออยู่ใช่ใช่ พี่เบิร์ดร้องเพลงอยู่กับเขาอ่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วแม่เขาขึ้นเวทีด้วย
โอ้แม่มันเอาใหญ่เลยเว้ย
เนี่ย เพลงไม่มีอะไรมากเลยมีแค่เนี้ยอยากรู้พี่เบิร์ดอยากรู้พี่เบิร์ด
ไอพี่เบิร์ดมันไม่ได้เห็นคลิปเรานี่ว่า
คงไม่เห็นหรอก
เฮ้ย ใช่ได้
ฟังใหญ่เลย
ดังแล้วดังแล้ว
พี่เบิร์ด
เดี๋ยวให้นี่ดังด้วย
พี่เบิร์ดได้ยืนหลังเลยอ่ะ
พี่เบิร์ดได้อยู่ข้างหลังเลย
อ๋อนี่แม่
เหรอ
ค่ะ
ใช่ได้เว้ยไอ้มาแตวจำได้แล้วจำได้แล้ว
เพลงแค่แบบว่าอยากดูพี่เบิร์ดอยากดูพี่เบิร์ดแค่เนี้ยดังเฉยเลย
พี่เบิร์ดครับใช่ไหมแต่วันนี้มันพุกมันสัมภาษณ์
ใช่ใช่ครับที่อัดเทปวันนั้นนะ
ที่ว่ากราบเท้าแม่
ที่
ที่หลวงพ่อ
ให้มันบอกให้มันกราบแม่มันก่อน
ใช่แล้วก็หลวงพ่อให้อัดเสียงตรงนี้ลงใน TikTok เลยบอกว่าบอกพี่เบิร์ดไปว่าอย่างนี้
แล้วมาลงหรือเปล่า
ก็ลงไงพ่อ
ลง ลงเขาก็ลงเขาบอกว่าเขาอยากไปคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ด
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ด แล้วบอกพี่เบิร์ดครับผมอะไรใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ไหม
พี่เบิร์ดก็ส่งหมวกมาให้ส่งเสื้อมาให้แล้วก็ให้ไปร้องเพลงด้วย
เหรอ พี่เบิร์ดนี่ใช้ได้เว้ยใช้ได้ใช้ได้
ใช่
พี่เบิร์ดต้องดูคลิปได้เห็นคลิป
พี่เบิร์ดอาจจะติดตามเขาแหละแต่ว่าคงไม่เห็นคลิปที่มาหาหลวงพ่อ อ่ะ
อ๋อเหรอไอ้มาแตวไอ้มา
มา
ใช่
แตว
แตว
มาแต่
มาแตวให้มันกราบเท้าแม่มันไอ้นี่กราบเท้าแม่ยัง เอาเดี๋ยวเลยเอาเดี๋ยว
อันนี้มันดังกับน้องมาแตว
กราบเดี๋ยวนี้เลย นี่เลยเดี๋ยวโคโชคดีขอบอก ใครกราบเท้าแม่เนี่ยนะโอ้โห
สอบ ผ่านฉลุย
ขอบอกเลยสุดยอด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอให้ผมประสบผลสำเร็จพูดไปแม่ผมขอขมาโทษเอาเก้าอี้เข้ามาเอาไปก่อน
พ่อ หลวงพ่อเขาถ่าย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวฉากนี้ฉากนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฉากเด็ก
เอาเก้าอี้มา
เด็กมีคุณธรรม อ้าว
เอามาขยับมาเนี่ย
อันที่หนึ่ง คุณแม่ครับผมผิดผมบาปผมพลาดไปตั้งแต่เกิด ผมขอขมากรรม ขอคุณแม่อย่าโกรธผมและผมขอพรจากคุณแม่ด้วยขอให้ชีวิตผมประสบผลสำเร็จในทุกเรื่องว่าไป คุณแม่ครับ
ขอให้ผมประสบความสำเร็จทุกเรื่องหน้าที่การงานอะไรต่างๆนานา
การเรียน
ขอขมากรรมด้วยที่เคยทำผิด
ขอขมากรรมที่เคยทำ
ทั้งรู้ภาษาและไม่รู้ภาษา
ทั้งรู้ภาษารู้ภาษาครับ
แม่ยื่นเท้าไปดิ <laughs> มันต้องนี่เลยกราบลงไป
กราบเท้าแม่
มึงเอ้ยรับรองโชคจะดีตลอดไป
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จเจริญเจริญทุกอย่างนะ
แม่
เหมือน
ลูกนะ
อโหสิกรรมด้วย
ไอ้มาแตวอ่ะ พอกราบปุ๊บมันดังเลยเว้ยไอ้มาแตว
ให้แม่อโหสิกรรมให้ด้วย
อโหสิกรรมให้ลูกทุกอย่างนะลูกนะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต
โชคดี
เป็นเด็กดีของแม่
นี่เธอเป็นตัวอย่างของ เขาเรียกอะไรวะ เด็กวัยรุ่นที่มีคุณธรรมกตัญญูนี่ขอบอกสังคมไทยมันจะเจริญเพราะคนแบบนี้แหละ
เด็กวัยรุ่น
ต่อไปนะนี่มีลูกนะลูกมันจะเป็นเด็กดี ลูกมันจะแบบเชื่อฟังรักพ่อรักแม่จะไม่ไปเชื่อไอ้พวกปีศาจมารเข้าใจเปล่าสาธุ เรียบร้อย มา